อยากเสียวมาทางนี้เลย อ่า
เออมีอะไรน่าสนใจตัวนี้ครับ ตัวไหนครับ
Ureka ครับ Ureka อาจารย์ลองดู
Ureka เอาตัวนี้ ตัวนี้นักเรียนผมจำว่าตอนตอนทำคอร์สหุ้นช่วงแรกๆเป็นนักเรียนพวกเราเทรดตัวนี้กันได้กำไรไปเยอะนะ
อ๋อ ผมก็ได้จากตัวนี้แหละ
แต่แล้วเขาพฤติกรรมมาดู ขอดู pattern แบบใหญ่ๆก่อนนะเออตัวนี้ต้องบอกว่าต้องระวังมากๆ คือสไตล์เขาเป็นแบบนี้พี่นิกส่วนใหญ่เขาชอบเป็นแบบนี้
ลากแล้วทุบ
ขึ้น one way ticket นะ one way เลยนะขึ้นอย่างเงี้ยคือจะเข้าช่วงไหนดีวะอะไรพวกนี้นะครับ
<laughs>
เข้าผิดช่วงเมื่อไหร่นะเรียบร้อยเลยครับถ้าเข้าผิดช่วงเมื่อไหร่มาทันทีใช่ไหมชอบขึ้นขาเดียวแล้วทิ้งเนี่ยแล้วเวลาลงเวลาลงเขาก็ one way เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ลงเร็วกว่าขึ้นด้วย
จำได้ว่าโซนเออเวลาขึ้นก็ขึ้น one way ลงก็ลง one way ของเขาอะ
อืม
โซนเนี้ยจำได้เป็นโซนที่เอ่อนักเรียนรุ่นเราเข้ากันชุดนั้นรุ่นรุ่นนู้นแหละนะครับรุ่นรุ่น
รุ่นแรก ๆ เลย
ช่วงนี้คือเขา breakout แล้วทำเป็น runaway gap ขึ้นไปช่วงนี้ก็มีการเตือนตอนนั้นว่าเวลา runaway gap แบบนี้ก็คือถ้าปิด gap ต้องปล่อยเลยนะนั้นแท่งเนี้ยพอเกิดแท่งนี้แบบนี้แท่งทิ้งไว้บนดอยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยวันต่อมาจริงๆถ้าดู pattern เนี่ยเขาทำท่าเหมือนจะปฏิเสธการลงไว้แท่งนะคือแขวนเป็น hammer ทิ้งไส้ไว้ข้างล่าง แต่พอมี big black ตัวนี้ขึ้นมาปั๊บนี่คือสัญญาณบอกให้รู้ว่าโกยเถอะโยมถ้าไม่โกยลงลึกเลยพี่เห็นไหมก็ไหลลงมาจากแถวแถวสองบาทกว่าๆลงมาเหลือเท่าไหร่ปัจจุบันในพี่นี้ลงไปต่ำกว่าบาทใช่ไหม
ไม่ถึงบาทนะ
เออลงไปไม่ถึงบาทเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่กลับมาที่บาทนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไต่มาแบบนี้แล้วเริ่มมาหยุดจุดแบบนี้นะครับขอดู overbought มากแล้วด้วยตอนนี้นะต้องบอกว่าถ้าใครจะเข้านะครับเป็นผมผมรอย่อนะผมยังไม่เข้าโซนนี้ครับเขาลงมารุนแรงขนาดนี้ต้องมาดูว่า Ureka ธุรกิจผมจำได้เหมือนพวกเขาทำเกี่ยวมีเกี่ยวข้องกับพวกคริปโตด้วยไหมตัวนี้
จำไม่ได้แล้วอาจารย์
เออนะไม่แน่ใจแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยทรงของ pattern เขาในขณะนี้การขึ้นแบบหา stop loss ไม่เจอแบบนี้นะครับ stop loss เอาจริงมันยังอยู่นี่ไงอยู่ประมาณศูนย์จุดหกหกเพราะฉะนั้นนี่มา
คือ
ศูนย์จุดเก้าสอง ไล่ตามลำบากมากมันจะวาง stop loss ตรงไหนวางวางลำบากมากนะครับตัวนี้
คือขึ้นแบบ คือใครมาเห็นนี่หา หาช่องเข้าไม่ถูกอะ <chuckles>
เออคือไล่ก็ไล่แบบในประเภทว่าไล่แบบระวังระวังกำไรหน่อยก็ต้องออกกันไปก่อนตอนนี้นะครับ
คือ คือ
ซึ่งบางคนอาจใช้ลักษณะของเขาเรียกว่า stop loss โดยใช้พวก อี เอ็ม เอ สำคัญเช่น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อะไรพวกนี้นะครับเป็น stop loss สำคัญก็ได้ถ้าหลุดปั๊บก็ cut ก่อนเลยพวกนี้นะครับแต่ว่าโดยทรงเส้นเขาเนี่ยถ้า อี เอ็ม เอ เริ่มเริ่มส่งสัญญาณว่า อี เอ็ม เอ จะเริ่มสิบสายสิบเริ่มตัดผ่านทั้งยี่สิบห้าผ่านห้าสิบกำลังจะตัดผ่านแปดสิบเก้าขึ้นมาด้วยแต่ต้องบอกว่าพอ indicator ส่งสัญญาณแบบ overbought มากแล้วแบบนี้ก็ต้อง
ระวัง
เอ่อไม่ควรนะจังหวะนี้ไม่ควรเพราะถ้าเข้า stop loss ลึกมากนะครับจะให้บอก stop loss ตามเอ่อ อี เอ็ม เอ ก็ต้องบอกว่ามัน
ไม่ได้
มันก็เสี่ยงที่จะโดน stop loss เราดื้อๆแล้ว
มัน
วิ่งต่อนะ
ก็ดู ดู แพตเทิร์น เขาไล่ราคาแบบเหมือนระวังไม่ให้ติด ทีหนึ่ง ทีสอง อาจารย์
เออใช่ครับต้องดูว่าเขาได้ยศได้อะไรบ้างยังเนี่ยยังเลยนะ
ยัง ยัง ยัง
ตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เหลียวมองนะตอนนี้นะครับยัง
แอบย่องแอบย่อง ไม่ให้ใครรู้ตัว <chuckles>
เออ ขึ้นมาเทียนิดเทียหน่อยวันนี้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยอ๋อใช่แท่งเขียวแต่กลับมาปิดที่เดิมนะครับเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณจะย่อแต่กลับมาปิดที่เดิมแล้วก็มีคลื่นเล็กๆเริ่มเห็นเอ่อเริ่มต่ำลงและต่ำเป็นมี
ครับ
double top แล้วด้วยนะครับตรง ศูนย์จุดเก้าสาม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าระวังนะครับอย่าพึ่งตอนนี้อย่าพึ่งเลยครับ Ureka ครับ